รู้หรือไม่ Anchor bolt ของ Petzl มีกี่แบบ มีหน้าตาอย่างไร เหมาะสมกับการใช้งานแบบไหนบ้าง Kerr bolt เป็นจุดผูกยึดที่มีลักษณะแท่งยาว พร้อมกลไกการยึดเกาะกับคอนกรีต ตั้งร่วมกับห่วงหรือ hanger เพื่อคล้องเกี่ยวกับ carabiner และเชือกเพื่อโรยตัวทำงาน สามารถติดตั้งเป็นจุดผูกยึดถาวร หรือถอดออกเพื่อใช้งานเป็นครั้งคราวได้ Kerr post เป็นจุดผูกยึดที่มีลักษณะคล้ายกับ Kerr bolt ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันล็อกและปลดล็อกในการติดตั้งและถอดออกได้ง่าย โดยใช้มือเปล่า มาพร้อมกับห่วงหรือ hanger เพื่อคล้องเกี่ยวกับ carabiner และเชือกเพื่อโรยตัวทำงาน เหมาะสำหรับเป็นอุปกรณ์ที่ผู้ใช้งานเปลี่ยนสถานที่การทำงานเป็นประจำ Corinox และ Batinox เป็นจุดผูกยึดที่มีลักษณะแท่งยาว เกลียวเวียน หัวสำหรับคล้องเกี่ยวเป็นห่วงครึ่งวงกลม การติดตั้งต้องอาศัยกาวพุกเคมี เพื่อสร้างแรงยึดเกาะกับคอนกรีตให้มีความแข็งแรง เหมาะสำหรับเป็นจุดผูกยึดถาวรที่มีการใช้งานอยู่เป็นประจำ